ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออก ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาเอ่อบ่ได้ส่งมาให้พี่น้องพ่อแต้มก็บ่ได้โทรเอาก็เลยบ่มีอันเก่าให้เบิ่งนำนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้เพิ่นโทรมาหาพ่อแต้มครับมาบอกเลขก็บ่หลายหางดอกพี่น้อง ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก แปดสามสอง ศูนย์ศูนย์สอง ครับเลขล่างก็ออก สองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับสองศูนย์ศูนย์สองก็มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับอ่ะเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ก็วันจันทร์มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยลมครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดนะครับ ครับมันมาเป็นบนล่างเก่าพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด หนึ่งกับห้าพี่น้อง ครับหนึ่งกับห้าเน้นทอกันพี่น้อง ครับจับคู่มาพี่น้อง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า สองห้า สามห้า สี่หางพี่น้องบ่หลายเนาะครับเนาะ ครับเน้นให้สองหางพี่น้อง ครับเน้นหนึ่งหนึ่ง กับสองห้าพี่น้อง ครับถือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสองห้าสามห้า ครับกะมักสอบตัวใดเฮากะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำ นะครับ เอาคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้สุกๆมันๆกัน นะครับ ไหนมาลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกับห้า เซียนขาดปัดนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า สองห้าสามห้านะครับ หนึ่งกับห้ามานำกันพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดโอ้เป็นมัวๆพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับห้า ขับจับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า สองห้าสามห้าเน้นหนึ่งหนึ่งกับสองห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยให้แตกปังๆอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับพ่อแต้มเน้นย้ำอยู่ตลอด นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนขาดปัดนะครับเนาะที่ได้ ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันที่คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม